มาค่ะ กินส้มบักม่วงกดเร็วดาราเสียแดงฉันออกกล้องนะแม่ล่ะ
ไหวบ่อยากออกไหม
เป็นยังล่ะ
บ่
ห้ามห้ามพูดกูสิคะ ต้องพูดให้สุภาพนะคะ ออกกล้องอยู่
เออไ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 อเออพี่บ่อยาก
ห้ามพูดกูค่ะ
พี่บ่อยากนั่นนะ
ห้ามพูดกูนะคะ กูหู
มึงได้เป็นบ่
มัน มันว่ามันกิด มันว่ากิดของโยมนะคะ ต้องว่ามวนมวน
ด่าผัวออกอันนั้นซิบักบักอีสซิกับบักเริ่มจัง
บักหยังก็
มันไม่ได้ด่ากันมันเว้ากัน
ภาษาดอกไม้จ้ะ
อืม
บักมากูบักมากู
อืม
แซ่บซิว
อืม
สบาย โดนเทเปิ้ลหงายแต่
โดนใจหัวเจ้าของ
อืมโดนเนี่ยเจ้าของชักยังยังยัง
ยิ่งอ้วนยิ่งหิวจ้าว่าเรากลับไป มันกลิ่นอีหลีเลยยาย
วัดนี่กูแล่นหนีมา กูหัวเข้าถึก
ฉันตั้งใจสิลดความอ้วนซุมื้อซุมื้อ
มึงอย่ามาว่าดีเลยอีปุ๋ย กูว่าจะว่าอีแล้วนะ กูอดบ่ได้เนาะ
พร้อมขึ้นเตี่ย
อืมของขึ้น
เจ้าคือเหตุคำน้ำหนาน้ำฉันว่าอี เจ้าคือบ่ว่านางสาวปุ๋ยไว้สิ
นางสาวนันพัฒน์หานอกครับ ลงท้ายอีปุ๋ย
น้ำพริกปลาหวานน่ะสิแซ่บ
โอ้นะมันเป็นแว่นแบบนี้บ่ได้ดอกยาย
ห้องแซ่บ
ปุ๋ยบ่มักน้ำพริกแปลว่า มักอยู่ยำ
ย้ำจะบอกม่วงน้ำดอกไม้
อืม
มันเปรี้ยวปี๊ดบอกพ่อแม่
ใส่ถั่ว
เอาแต่ลูก เอาแต่ลูก
ใส่ถั่วใส่ปลากรอบ
ปลาทำรสน่ะ
อืม ใส่ถั่วใส่ปลากรอบ
เบิ้งไอ้ายว่าจะบ่กินหลายได้ไอ้ายกินหลายๆครับ
ว่ามันสิเบิดซ่ากัน <laughs> ว่ากินหลายกันว่า
กินแล้วเพลินแหม่ยายทรงแล่นนี่มาหัวเขาแตกหัวเข้าผาดเหมือนวันเอาหมาเลี้ยบ่ให้เขาแล่นหนีแม่ยายเสงเขาก็ย่านกัดเนาะหมาหมาไอ้ดุนแม่อยู่นะคุณแม่ไปเอาไม้มาเลี้ยเขาอยู่ไงเขาก็ย่านเนาะเขาก็แล่นหนีแล่นหนีตกคุกกันนะ
มา
ไม่ทัน เลียดก็ออกอีสันสมน้ำหนามึงแล้วมึงแล่นหนียังกันเอ้ามาเลี้ยกูกูย่านแล่นดีมาตกไม่เสียบแม่
จะมาเลี้ยงตรงนี้
ยี่ป่วยมึงหัวลอกกูมึง กินมึงหัวเราะไอ้ตัวหมากัดที่มา
โอ้ยฉันที่สมัคร
ตัวหมากัดต้นไหนที่มา
สมัครแล้วในกลุ่ม
กูตาย
ถ้ามันแล่นซื่อๆเฮาก็ย้านเด้หมาคนอื่นบ่แม่นหมาเฮาเนาะ
ไม่ เออหมาแม่
เรียน
ตกไม่ไม่เสียบเอา
เล่นนี้เล่นนี้จนว่าตกคุณ
เสียว คู่กับคู่บักใจแม่ตก ไม่เสียบเอา
โอ้ย
บักยุ้ยก็ว่าโอ๊ยป้ากันหน่อย
เรื่องนี้
ไปเก็บแม่งอนหมาวะนี่แม่ท่านเอาบักยุ้ยกับเอาบักยุ้ย
โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่สีสมัคร
บักยุ้ยพอบักยุ้ยยายแพงว่ายายแพงมาเลียดทำนี่มึงก็เจ็บทำนี่ซะชั่วมากันมึงพักกว่านี้อีกท่านมาเข้าบาดเลียดซะ
จะพาว่าสันสีสมัคร
พริกเกลือปิวใส่ตาเด้
ตายว่าตายเลย
หมาอะไรคุ้ม หมาเลีย
ไปแจ้งความป่ะพี่
แกงบ่ได้หมา แต่ว่าเฮาฆ่าหมา
เอาผิดมัน เอาผิดมัน
สารสารที่เฮ็ดให้เฮาบาดเจ็บ
บ้านอันนั่นก็อยู่ใกล้ๆนั่นเด้
อืมบ้านไอ้ดุลเด้อยู่ติดกับที่เด้ที่ขาย <laughs> แล่นหนีหมามาเลียต้องคุกกันน้ำไม่เสีย
โอ้ย แล้วจิตจะมากใจนะ
บ่รอเถียงนาหน้าตะกุนนั่นเด้รอหั่นบ่
เมื่ออันนั้นหนาอีปองอันนั้นหนาพวกท่านแบงพูดอีก
ติดไล่แบบเป็นจิตจะมาก.